จากไฟที่เผาบ้านตัวเองในอดีตยังไม่เคยมอดดับแต่กลับลุกโชนอยู่ในใจตลอดเวลาจนนำมาสู่ไฟคบเพลิงคอยส่องนำทางชีวิตให้กับเกษตรกรไทยได้หลุดพ้นจากเงื้อมมือมัจจุราชจากหนี้สินคืนความเป็นไทยกลับสู่แดนดินคืนถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน เรื่องราวของเอกบุรุษผู้ถือไฟแห่งคบเพลิงของเกษตรกรไทยผู้นี้มีความเป็นมาอย่างไร เชิญรับชมและรับฟังได้ใน ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนคนแห่งทอช
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ไม่เคยดับสลายไปกับบ้านแม่ฉัน เครียดเพราะความยากจนเหมือนคนบ้าไร้กำลัง ภาพวันนั้น ยังชัดเจน คิดถึงที่ไรน้ำตาก็ไหล เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ก่อเกิดเป็นแสงไฟส่องนำทางทุกคน ไฟล้างความทุกข์ทนให้หมดสิ้นจากแผ่นดิน ขอบคุณ ความยากจน ที่ทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมา จากเศษฟางเศษหญ้า กลายเป็นคบเพลิงเกษตรกร ไทย
มาวันหนึ่งเนี่ยเราก็ค้นพบว่า เฮ้ยไอ้ดินที่ดีมันคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน อย่างที่ผมพาไปดูในนามา คำตอบของของเราก็คือไส้เดือนและดินดีคือปุ๋ยที่ดี ก็เลยต้องกลับมาทำนาอีกครั้งหนึ่ง นะฮะกลับมาทำนาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ได้เห็นว่าดินดีคือปุ๋ยที่ดีจริงๆแล้วมันก็เป็นคำตอบ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องมาทุ่มเทมากมายขนาดนี้ ไฟที่มันเผา บ้านตัวเองอยู่ช่วงนั้นมันก็ยังลุกโชนอยู่ในใจตลอดเวลา เมื่อก่อนนี้เนี่ยผมก็ก็ไม่สำเร็จในการอาชีพการเกษตรและเราก็เผชิญความทุกข์อยู่เวลาเห็นเพื่อนบ้านข้างๆไร่เราเนี่ยเห็นผักคะน้าเขาเน่าเห็นผักเขาเจ๊งเห็นเขาเจ๊งเราก็ร้องไห้ให้กับเขาซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเราเองก็แย่กว่าเขาเพราะเขาจะมีบ้านที่ดีอยู่ยังมีห้องส้วมห้องน้ำใช้แต่เราไม่มีเลยเราต้องวิ่งเข้าป่าอ้อย เสร็จแล้วพอมาวันนี้เนี่ย เราก็เห็นภาพของของเกษตรกรที่ยังเป็นอย่างเราในสมัยอดีตอยู่ มันก็เป็นเหตุทำให้เราต้องลุกขึ้นมา ทำนาอีกลุกขึ้นมามาเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรอีก นี่แหละฮะก็คือที่มาของทอชคนทำนา นะมันมาจากไฟที่ ต้องขอบคุณอดีตนะฮะที่บ้านผมประสบกับปัญหามากมาย ไม่ว่าจะคอยนอนเฝ้าคอยดูแม่ว่าจะออกไปผูกคอตายกับต้นไม้ต้นมะม่วงต้นไหน ไม่ว่าจะเป็นไฟที่ไหม้บ้าน ภาพเหล่านั้นยังอยู่ในความทรงจำผมอยู่ ก็ต้องขอบคุณกับอดีตที่มันเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมมาทำทอชคนทำนาวันนี้ นะครับ
เราเรียกได้ว่าตอนนี้คุณอาประสบความสำเร็จหรือยังครับ
ความสำเร็จของผมเนี่ยผมไม่รู้อยากจะถามคนทั่วไปเหมือนกันนะว่าความสุขกับความสำเร็จของพวกคุณเนี่ยวัดกันตรงไหน ในอดีตผมอาจจะทุกข์กับครอบครัวที่เป็นทุกข์ น้องไม่มีเงินเรียน ตัวผมเองก็เรียนแค่ป .หก เพราะไม่มีเงินเรียนนั่นเขาเรียกความทุกข์ ขนาดเราจะซื้อยา เอาเงินมาซื้อยาฆ่าแมลงสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย เราก็ยังไม่มีเงินซื้อเลย นะฮะ เอ่อ ขอโทษนะฮะรองเท้าแตะก็ยังไม่มีใส่ นะฮะแต่มาวันนี้เนี่ยพอเรามี มากกว่าเมื่อก่อนในอดีต ทำไมความรู้สึกอันหนึ่ง ซึ่งอาจจะบอกเป็นความรักและห่วงใยและทุกข์แทนคนอื่นหรือเปล่าผมไม่รู้ มันก็ยังมีอยู่ในใจ ตัวเองเนี่ยอาจจะโอเคละ แต่เห็นคนอื่นเห็นเกษตรกรเนี่ย ก็ลองคิดดูเท่ากันว่าความยากจนความลำบากของเกษตรกร ที่เขาล้มเหลวแล้วต้องเข้าไปทำงานก่อสร้างในกรุงเทพ บางคนก็เอาลูกสาวไปด้วย แล้วก็ถูกเพื่อนข้างแคมป์คนงานด้วยกันมาข่มขืนที่เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือทีวี แต่บางคนก็เอาลูกสาวไว้บ้าน ก็ท้องไม่มีพ่อ แล้วก็เสียงทะเลาะของของ ของเกษตรกรเนี่ย มันก็ยังเป็นข่าวเป็นข่าวทำให้เครียด ครอบครัวแตกแยก สิ่งเหล่านี้มันยังอยู่ในใจเรามันมันมันก็เลยถามว่าความสำเร็จของผมมันคืออะไรอะ สุขเหรอผมบอกได้ผมไม่สุข แล้วถามว่าความสบายคืออะไร ผมว่าวันที่ผมได้ลงไปนอนตายในหลุมฝังศพเนี่ยมันคงเป็นวันที่สำเร็จและสุขแล้วก็สบายเพราะเราคงไร้ความรู้สึกละนะฮะ
อยากให้คุณอาบอก ความในใจของเราที่อยู่ในใจอยากจะฝากถึงเกษตรกร ที่กำลังชมอยู่ตรงนี้
ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่า เอ่อ ถ้าสมมุติ เตี่ยกับแม่ผมร่ำรวยและมีเงินทิ้งไว้ผมสักแสนล้านสองแสนล้านเนี่ย ผมก็คงจะเอา ผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยไปแจกให้กับทุกคนฟรี แต่ณวันนี้ที่เราต้องมาเป็นในลักษณะของการจำหน่ายขายทอชตาคบเพลิง เพราะว่า ผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าผมทำอะไรไปบ้าง คงไม่มีใครบ้า ว่าเฮ้ยไปทำโฆษณาทีวีหมดเงินเป็น โอ้โห เป็นเกือบร้อยล้านเนี่ย แล้วก็ซื้อนาทำเนี่ย เอาแค่เอาง่ายๆแล้วกัน ลองไปทำโพลสำรวจดูว่าถ้าคุณมีเงินแล้วคุณจะมาซื้อนาทำไหม ส่วนใหญ่ก็คือขายนาเพื่อเพื่อเอาเงินเก็บฝากธนาคาร สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผม อยากให้ทุกคนวัดเอาเอง นะถ้าพูดไปก็เหมือนกับพูดให้ตัวเองดูดี นะจริงๆแล้วถ้าถามผมต้องการให้ดูดีเนี่ย การเก็บเงินเอาไว้กินดอกเบี้ยดูดีที่สุดละ แล้วก็แต่งตัวเท่ๆดูดีที่สุดละ นะฮะแต่เนื่องจากว่า เกษตรกรนั้นผมเชื่อว่าเขาเนี่ย สามารถเป็นผู้ที่ทำให้ประเทศเข้มแข็งได้ และผมก็เห็นรากเหง้าของปัญหาระดับประเทศรากเหง้าของปัญหาของการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ย มันต้องถูกแก้ด้วยที่คนกลุ่มใหญ่ และบังเอิญว่าประเทศไทยเนี่ยคนกลุ่มใหญ่ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเกษตรกร และอีก ยี่สิบ คือใคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรเป็นลูกเป็นหลานของเกษตรกร ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดบอกว่า เกษตรกรเข้มแข็ง แล้วสร้างประเทศได้ใช่ไหมใช่ แต่ถ้าบอกว่าสิงคโปร์เกษตรกรเข้มแข็งแล้วสร้างประเทศได้ใช่ไหมผมบอกว่าไม่ใช่ เพราะสิงคโปร์เขาไม่ใช่เป็นประเทศเกษตรกรรมเหมือนเรา นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ผมอาจจะถูกปลูกฝังมาว่า อยู่เพื่อน้องๆและอยู่เพื่อเตี่ยแม่ตั้งแต่เล็กจนโต เพราะวันที่เตี่ยกับแม่ผมเสียชีวิตเนี่ย ผมก็มีคำถามในใจเลยว่าผมจะอยู่ยังไง เพราะเราเคยทำแล้วก็ให้กับครอบครัวมาตลอด ขนาดจะไปดูหนังวิกเจ็ดบาทเนี่ยเก็บค่าผ่านตั๋วเจ็ดบาทเรายังต้องขอตังค์แม่เพราะเราไม่เคยเก็บให้เพื่อตัวเองเลย เสร็จแล้วพอเตี่ยแม่เสียชีวิตไปหมดแล้วเนี่ย มันก็มีคำถามว่าแล้วเราจะอยู่เพื่อใครอยู่อย่างไรตัวเองถึงจะถึงจะมีพลังขึ้นมา พอเราเริ่มสร้างโจทย์ของตัวเองได้ว่าเฮ้ย เราก็ต้องอยู่เพื่อผู้อื่นใช่ไหม มันมีพลัง ทีนี้มันก็ค้นหาต่อว่าแล้วเราจะอยู่เพื่อผู้อื่นอย่างไร พอดีเราก็ไปค้นพบในเรื่องของทฤษฎีดินดีคือปุ๋ยที่ดี และสิ่งนี้มันก็สามารถทำให้กับคนกลุ่มใหญ่ มีชีวิตใหม่ได้ ส่งผลถึง ประเทศที่เข้มแข็งได้
อืม
อันนี้ฮะก็คือสิ่งที่ผมอยากฝากว่า ไม่ใช่เพื่อใครทั้งหมด ผมจะบอกว่าเพื่อเกษตรกรมันก็ดูพูดให้หล่อ
อืม
ผมจะบอกอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมอยากสร้างมรดกของผมเอาไว้ให้ลูกหลานผมเนี่ย มรดกของผมคืออะไรฮะ ความร่ำรวยของเกษตรกร เพราะถ้าเกิดเกษตรกรร่ำรวย ผมเชื่อว่าลูกหลานผมเนี่ย จะทำอะไรก็ได้บนแผ่นดินนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นกลับไปคิดกันแล้วกันนะฮะว่า ผมฝากสิ่งนี้สิ่งเดียวว่าช่วยกัน นะ อะไรก็ได้ที่ทำให้ดินดีเป็นปุ๋ยที่ดีได้
ครับ
ดินมีไส้เดือนได้ แล้วต้นทุนต่างๆก็หมดสิ้นไป แล้วประเทศก็จะร่ำรวยเพราะเกษตรกรร่ำรวย
อืม
และความร่ำรวยของเกษตรกรนั่นแหละที่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนั่นมันเป็นมรดกที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ลูกให้หลานผม
คุณอาครับแล้วที่มาของทอชตาคบเพลิงเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของทอชเนี่ยมันมาได้ยังไงฮะ
คืออย่างนี้นะฮะ <clears throat> ผมพยายามหาเขาเรียกว่าเครื่องหมายการค้า
อืม
เขาเรียกว่าสัญลักษณ์
ครับ
คนอื่นจะมองว่าเป็นเครื่องหมายการค้าแต่ผมขอเรียกว่าสัญลักษณ์สัญลักษณ์พลังแห่งชีวิตผมก็แล้วกัน ผมต้องการให้สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นแสงส่องทางให้กับคน ผมก็สนใจเรื่องของแสงสว่าง เพราะว่าทำไมไฟที่ไหม้บ้านผมเนี่ยมันยังลุกโชนอยู่ในใจตลอดเวลา อยากจะเปลี่ยนไฟอันนั้นน่ะซึ่งมันเผาบ้านตัวเองเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นไฟแห่ง การนำพาคน
อืม
ผมเลยจัดตั้งบริษัททอช ที่แปลว่าคบเพลิง
ครับ
ทอชคบเพลิงนะและบริษัททอชคนทำนาแสงสว่างของคนทำนา
ครับ
และมูลนิธิทอชแสงส่องทางชีวิต ที่มาของผมผมก็ไปหาความหมายในการแปล
อืม
ของคบเพลิง การแปลคบเพลิงเนี่ยก็คือ เป็นไฟแห่งความเป็นผู้นำ ที่ไม่มีวันดับ
อืม
หมายความว่าท้อแท้แค่ไหนก็ต้องไม่ดับ
อืม
แล้วก็ต้องเป็นไฟ ที่เผาไหม้ตัวเอง เมื่อเราได้ดีได้ดีเราก็จะหลงตัวเอง กิเลสและตัณหาเราก็ต้องระงับไว้ เพื่อเป็นแบบอย่างให้คน นะ ไฟแห่งความเป็นผู้นำที่ไม่มีวันดับและต้องเผาตัวเอง
อืม
การเผาตัวเองผมวัดได้ด้วยการกระทำ เช่นผมมาทำนาทำไม ผมมามอมแมมทำไม
อืม
นะฮะก็อย่างที่บอกว่า ถ้าให้ดูดีเนี่ยเก็บเงินฝากธนาคารกินดอกเบี้ยดูดีที่สุด
ครับ
แต่นั่นคือการเผาตัวเอง เหมือนคบเพลิงที่ต้องเผาเชื้อไฟของตัวเองในกระถางของตัวเองเพื่อให้เป็นแสงสว่างขึ้นมา
อืม
ถามว่าผมอยากเป็นผู้นำอะไร ผมขอให้แสงของคบเพลิงเนี่ย เป็นผู้นำในใจผม เพื่อส่องทางให้กับคนอื่นได้
อืม
ผมไม่ได้ต้องการไปเป็นผู้นำให้กับใครแต่นำให้ตัวเองมีกำลังใจลุกขึ้น ตลอดเวลา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น ความหมายของคบเพลิงก็คือไฟแห่งความเป็นผู้นำที่ ท้อได้แต่อย่าถอย และผมก็เลยค้นหาความหมายว่าอะไรจะทำให้เราไม่ท้อ ถ้าเราทำเพื่อหวังหน้าตาชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองการยอมรับ ถ้าเราหวังสิ่งเหล่านี้เราจะท้อเพราะเราไม่ได้ แต่วันนี้ผมไม่เคยสนใจว่าผมจะได้สิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ผมสนอย่างเดียวแล้วว่าสิ่งที่ผมทำนั้นเป็นความจริงไหม และช่วยคนได้ไหม คำขอบคุณไม่ต้องครับ เพราะเราเผาไหม้ตัวเองอยู่แล้ว นะฮะนี่แหละฮะคือที่มาของ สัญลักษณ์ทอชคบเพลิง
เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชน แต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติ ชาวนาไร่คือผู้ให้ดังสายทาน เรา คนแห่งท้อง เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชน แต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติ ชาวนาไร่คือผู้ให้ดังสายทาน เรา คนแห่งท้องตราคบเพลิง
ปัจจุบันนี้เกษตรกรไทยเริ่มหันมาใช้นวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือนนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และกำลังแผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนหลายคน สามารถปลดหนี้สินก้อนโตได้จากผลผลิตทางการเกษตร มีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ฐานัท มูลทองสง ทอชทีวี รายงาน
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ไม่เคยดับสลายไปกับบ้านแม่ฉัน เครียดเพราะความยากจนเหมือนคนบ้าไร้กำลัง ภาพวันนั้น ยังชัดเจน คิดถึงที่ไรน้ำตาก็ไหล เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ก็เกิดเป็นแสงไฟส่องนำทางทุกคน ไฟล้างความทุกข์ทนให้หมดสิ้นจากแผ่นดิน ขอบคุณ ความยากจน ที่ทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมา จากเศษฟางเศษหญ้า กลายเป็นคบเพลิงเกษตรกร ไทย
มาวันหนึ่งเนี่ยเราก็ค้นพบว่า เฮ้ยไอ้ดินที่ดีมันคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน อย่างที่ผมพาไปดูในนามา คำตอบของของเราก็คือไส้เดือนและดินดีคือปุ๋ยที่ดี ก็เลยต้องกลับมาทำนาอีกครั้งหนึ่ง
ฉันจะไป ไม่ว่าไกลแค่ไหน จะสุดขอบฟ้าสู่สายตาคนไทย ให้โลกได้รู้ ให้คนได้เห็น ความจริงที่เป็นมหัศจรรย์ดินดี
เออ เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชน แต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติ ชาวนาไร่คือผู้ให้ดั่งสายธาร เราคนแห่งทอสขอปฏิญาณมิอาจเลือน เหนือใต้ออกตกถ้าได้พบ